สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แลนแลนพาทุกท่านมาอยู่ที่หมู่บ้านกาญจนาการ์เด้นนะคะตำบลสามควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ก็ข้างๆบ้านค่ะ ข้างๆบ้านแลนแลนมีร้านต้นไม้อยู่ร้านหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ เป็นไม้ดอก ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล แล้วก็ผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของเจ้าของร้านกันนะคะ เดี๋ยวไปร่วมพูดคุยเจ้าของร้านกันค่ะ เต้ยสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หากินใกล้บ้านอีกแล้วนะคะผู้ชมค่ะตรงนี้ก็คืออ่าเป็นร้านต้นไม้อยู่ข้างบ้านเราเองนะ แล้วก็อ่าทุกวันก็จะออกไปนัดใช่ไหมคะ
เออเช้าไปขายหน้าตลาดบน รอบบ่ายก็ลงตามนัดจ้ะ
หน้าตลาดบนหมายถึงตลาดนครปฐมนะคะ บางท่านอาจจะ
เช้าพักเดียว
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้ หรือว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ หน้าบ้านที่สามควายเผือกนะคะ เข็มสวยๆเลย อย่างนี้เราเราขายราคาเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
อันนี้อยู่ที่แปดสิบจ้ะ
แปดสิบบาท
แปดสิบ วันนี้มีสีชมพูกอใหญ่แล้วก็กอเล็กสีเหลืองๆค่ะ
อืม กอเล็กสีเหลือง อันนี้เข็มดอกจิ๋วเลย
อันนี้เข็มแคะค่ะสีชมพู
เข็มแคะสี
เข็มแคะสีชมพูยี่สิบบาทค่ะ
นี่นะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สวยสวยๆอย่างนี้เลยกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วค่ะดูค่ะอุ้ยสวยมาก
ค่ะ ยี่สิบบาท
เนี่ยราคาเบามากเลยนะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ไม้พวกนี้เขาชอบแดดไหมคะ
ออกแดดแรงได้เลยจ้ะ
แดดแรงได้เลยนะ
จ้า
เนี่ยยี่สิบบาทแล้วแล้วชบาอย่างนี้ล่ะคะอุ้ยดอกสีแป๊ดเลย
ยี่สิบบาท ปลา ก็มาแปดสิบเหมือนกันค่ะไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วส่วนมากจะมาราคาแปดสิบ
แปดสิบบาท อืม
กระถางหลักร้อยก็จะมีบางอย่าง
ค่ะ
จ้ะ
ชบานี่ตอนนี้เขาพัฒนาได้ออกใบใบดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
เออส่วนมากมันเป็นสายพันธุ์นอกค่ะ เอ่อผสมสายพันธุ์มาใหม่ค่ะ
อ๋อ อืม มันเป็นสายพันธุ์พัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะดอกก็จะใหญ่ๆนะ
ใช่ค่ะสีมันจะใหญ่และสีจะเข้มจ้ะ
เออ แล้วพี่รู้มาว่ากลีบเขาน่ะทานได้ด้วยนะ
เอาเหรอ
ทานได้ค่ะทานได้
เอาเหรอเอา
ทานได้ค่ะ ทานได้เอาไป
เหมือนกุหลาบงี้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ เอาไปชุบแป้งทอด
อ๋อ
เอาไป เอาไปยำได้เนี่ย
เอามีงี้ด้วย <laughs> คนขายหนูยังไม่รู้เลย
อ่า ทานได้ ทานได้ ทานได้แล้วอันนี้ก็คือเขาเรียกหงอนไก่ไหมคะ
<laughs> อ๋อ อันนี้หงอนไก่ค่ะ
หงอนไก่เนาะ มันจะมีสร้อยไก่กับหงอนไก่เนาะ
อันนี้ อันนี้หงอนค่ะ ถ้าหงอนถ้าสร้อยมันจะแหลมๆค่ะ
อันนี้หงอน
อันนี้หงอน
อ๋อถ้าสร้อยจะแหลมนะอันนี้คือหงอนนะ
ค่ะ หงอนเหมือนหงอนไก่จริง
อืม จริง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 แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
<laughs> อันนี้มาก็ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบบาทแพงพวยก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ใช่ค่ะ ส่วนมากจะไซส์ยี่สิบกัน
แพงพวยเนี่ย อันนี้สำหรับปลูกลงดินเนาะเขาจะมีแบบแฝงกับลงดินนะ
ลงดินถ้าแบบแขวนราคามันเยอะค่ะ ราคาแขวนก็ประมาณร้อยกว่า ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบเงี้ยจ้ะ
อืม เพราะว่าจำนวนมันเยอะเนาะจำนวนมันเยอะ
ใช่
เอาแบบนี้พี่ว่าสวยอะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันกอละยี่สิบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วพุ่มก็ไม่ใหญ่มาก ราคาปกติอะค่ะ แค่ยี่สิบบาท
อา
ถ้าเป็นเลื้อยสายพันธุ์เลื้อยจะราคาสูงพี่ แต่เลี้ยงได้อยู่ไม่นานหรอก
ค่ะ
ถ้าอันเนี้ยออกแดดแล้วอยู่ได้นานพี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัวเลื้อยไม่นาน
อันนี้ก็คือแค
แคขาวแคเตี้ยค่ะ
แค อันนี้สายพันธุ์เตี้ยด้วย
อันนี้เตี้ยด้วยค่ะ มันจะเป็นพุ่มพี่ มันจะเป็นพุ่มค่ะมีกิ่งเยอะ
อย่างงี้ โอ
มีกิ่งเยอะ
้
ต้นเดียวมีกิ่งเยอะค่ะ
นี่นะ นี่ปลูกต้นเดียวนี่คุ้มเลยนะคะ
ใช่ สูงอีกหน่อยก็มีดอกแล้วพี่
ยอดทานได้ดอกทานได้
ค่ะ
อืม ไม่ต้อง เนี่ย ถ้า ถ้าใครรีบนะ
ได้
เด็ด <chuckles> เด็ด
ใช่ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะได้กินไวได้กินไวค่ะ
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกะเพราแดง
ใช่กะเพราแดง
แคแคราคาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเหมือนกันค่ะ ผักสวนครัวส่วนมากจะยี่สิบบาทค่ะ
ส่วนมากจะ ยี่สิบ บาทแล้วมีกะเพราแดง
จ้ะ
แล้วก็มีมะเขือนะคะ
กะเพราแดงกะเพราขาวมาพร้อมเลยนะพี่แต่ขาวขาวขายขายไปเยอะแล้ว
มะเขือนี่ มาพร้อมเลยตรงนี้นะคะขาว
ค่ะ
อืม ขาวนี่แดง มะเขือนี่เป็นคนละสายพันธุ์ไหมคะ ตรงนี้กับตรงนั้น
อ่าใช่อันนี้ฝั่งนี้เป็นยาวค่ะ ยาวเขียว แล้วฝั่งนี้เป็นเปาะเจ้าพระยาเป็นมะเขือแกงค่ะ
อ๋อ ด้านนู้นมะเขือแกงนะคะ
มะเขือแกง ใช่ใช่
มะเขือเปราะ มะเขือแกงนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็จะมีแผงพวย นี่ต้น ต้นอะไรนะคะ
อันนี้หัวใจเศรษฐีค่ะ
หัวใจเศรษฐีกระถางละ
อันนี้ก็ไซส์ยี่สิบเหมือนกัน
ยี่สิบบาท
ค่ะ ยี่สิบถ้าเข็มเป็นรุ่นกระถางเล็กมายี่สิบห้าค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีเข็ม ยี่สิบห้าบาท
ค่ะอันนั้นยี่สิบห้าบาท
แล้วอันนี้
ส่วนมากอันนี้ อันนี้จะรอรอดอกใหม่ค่ะ หมดดอกแล้วค่ะ
อื
ฝั่งนี้จะรอดอกใหม่
ม อ่าอันนี้คือ
ตรงนี้ ต้นไม้น้อยแล้วค่ะ
คืออะไรคะเนี่ยดอก
เอ่ออันนั้นชื่อโพทะเลค่ะ ดอกคล้ายๆ ดอกคล้ายๆ ดอกชบา แต่เป็นดอกเล็กค่ะ
อ๋อ นี่เป็นโพทะเลเหรอ?
โพทะเลค่ะ ช่วงยอดดอกเขาจะมีดอกเยอะพี่ ทุกยอดเลย
อุ๊ย ดอกเขาสวยนะ ดอกเขาสวย
<laughs> ตรงกลางไส้เป็นงั้นด้วยค่ะ
แปดสิบ บาทค่ะผู้ชมเนี่ย แปดสิบ บาท นี่เหลือต้นหนึ่ง และอันนี้จะเป็น
อันนั้นเป็นชาดัดหรือว่าไม้ตกแต่งที่ว่าเขาทำเป็นแนวรั้วพี่
ค เขาชื่ออะไร เหมือนข่อยเลยอะ
ชาเออ มันเหมือนข่อยจริงพี่ บางคนก็เรียกอะไรนะ ชาฮกเกี้ยน
อ๋อชาฮกเกี้ยน
ชาฮกเกี้ยน ชาดัด
ชาเอ่อชาดัดน่ะที่เอานิยมไปทำบอนไซนะคะ
ใช่ จะเรียกอยู่สองชื่อค่ะ อ่านั่นแหละค่ะ
อืม โอ้โฮ โป๊ยเซียนใบเบ้อเริ่มเลยนี่รอดอกใหม่นะคะ
อันนี้รอดอกใหม่ค่ะ เห็นติดดอกอยู่ต้นแล้วไม่รู้ต้นไหนแวบ <laughs> นั่นแหละ
อันนี้นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่
รอดอก
แล้วเดี๋ยวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ โป๊ยเซียนเนี่ยคือพัฒนาออกมาแบบดอกใหญ่ๆสวยงามมากนะ
ดอกใหญ่ค่ะ
โกศลก็มีค่ะ เนี่ย อันนี้ดอกพุดเนาะ
พุดร้อยมาลัยค่ะ
พุดร้อยมาลัย พุดตุ้มไหมคะ
เป็นตุ้มๆค่ะ ไม่บาน
อืม พุดตุ้ม
ค่ะ
อันนี้คือพุดตุ้มนะคะสำหรับร้อยมาลัยนะ
ใช่
บานเต็มที่ก็เท่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เต็มที่ประมาณนั้น
เท่านี้
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยบานค่ะ อันนั้นคือเต็มที่ละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยดูดิ บรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านผู้ชมค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาพี่ไปดูด้านนู้นค่ะ
มาด้านในค่ะพี่ด้านใน แล้วฝั่งนู้นยังมีต้นไม้ใหญ่
ไป นี่ยี่โถนะคะ ยี่โถสีชมพูนะคะ
ยี่โถ ดูไซส์พี่ดูไซส์
อุ้ย ไซส์ใหญ่มาก กระถาง สิบเอ็ด นิ้ว
ดอกเพิ่งจะเริ่มออกด้วยค่ะ
สิบเอ็ดนิ้ว อันนี้กระถางละ
อันนี้แปดสิบเหมือนกันค่ะ
แปดสิบ บาท แล้วกุหลาบล่ะคะ
กุหลาบกุหลาบเออกุหลาบก็ร้อยเดียวค่ะ
กุหลาบ หนึ่งร้อยบาท
เอ่อถ้าถ้าอันเนี้ยรอดอกใหม่แล้วไปขายค่ะกำลังมีดอก แต่ว่าถ้ามีชุดใหม่อยู่ด้านในอีกหน่อยค่ะ
อืม
เมื่อกี้ก็เอาไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ต้องต้องรอให้เขาดอกบานหน่อยนะคะ
อันนี้อันนี้ใช่ค่ะ อันนี้ขายจะขายมือสองละช่วงหน้าเนี่ย มือสองจะราคาลงจากร้อยแล้วค่ะ
อืม อ๋อ เพราะว่าออกดอกช้าอย่างเงี้ย เราก็จะลดราคาลงนะ
ใช่ใช่ ลดราคาลงค่ะ
สำหรับที่กำลังดอกกำลังบานสะพรั่งเนี่ยก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ
เอ่ออันเนี้ยหนูขายแค่หกสิบบาทเองถ้ามาใหม่อยู่ร้อยนึงค่ะ
นี่หกสิบบาท อืมอันนี้ฝรั่งอะไรคะ
ค่ะ อันนี้กิมจูค่ะ
กิมจู
กิมจู อันนี้ก็ไซส์แปดสิบนะพี่
ไร้เม็ดไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ไลเมสค่ะ อันนี้กิมจู
กิมจู นี่ก็แปดสิบบาท
มีดอกมีลูก ใช่พี่ไซส์แปดสิบมีดอกมีลูกค่ะ
อ่ะดูสิ ออกผลแล้วผู้ชม ออกผลแล้ว
กิ่งตอนพี่ได้กินไวค่ะ
ดกด้วยนะ เพราะเดี๋ยวนี้เขานักพัฒนาเขาเก่งเนาะ
ได้กินไว ได้กินไว
คือเขาทำเก่ง แล้วก็นี่ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดมาหน่อย
ส้มจี๊ดเท่าไรคะ
ค่ะ ส้มจี๊ดมาร้อยยี่ค่ะส้มจี๊ดส้มจี๊ดจะเป็นไม้มงคลค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท อืม
ใช่อันนี้เป็นแสงนีออนอันนี้ดอกหายแล้วเลี้ยงดอกอยู่
แสงนีออน ดอกจะสีม่วง
ใช่ค่ะ
สีม่วงเข้มอะนะคะ
ใช่ใช่
อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ใบใบอะไรนะพริกไทยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
อ่าอันนี้ต้นพริกไทยค่ะ
อ๋อนี่พริกไทย
อันนี้พริกไทยแปดสิบเหมือนกันค่ะอันนี้พริกไทยซีลอนนะคะ
เออ ซีลอนนะคะ
พริกไทยซีลอนฝักมันจะใหญ่ค่ะ
เอาจริงๆนะขนาดพี่ออก พี่ออกอ่าตลาดต้นไม้บ่อยๆ พี่ไม่เคยเจอนะคะ
บางคนไม่รู้ก็นึกว่าใบพลูเห็นใบพี่
ใช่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 แปดสิบบาทค่ะด้านหลังก็จะเป็นมะม่วงยี่ห้ออะไรเนี่ย
<laughs> ค่ะ มีมะม่วง มีหลายอย่างพี่พวกมันคุณสีมาขายราคาปลีกพี่ถ้ามาจากสวนไม่เท่าไหร่อะค่ะอันนี้รับแม่ค้ามาอีกทอดหนึ่ง
มีอะไรอย่าง นี่นะ ค่ะ ค่ะ ร้อยยี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบแล้วแต่ไซส์ค่ะแล้วก็มีจำปีไซส์เล็กมาไซส์ใหญ่หมดค่ะ
นี่ นี่ดอกจำปี
มีจำปีแล้วฝั่งนี้เป็นต้น
อืม
ลำไยพวงทองมะกอกกินยอด
ลำไยพวงทองร้อยยี่สิบบาท
ค่ะแล้วก็มีมะกรูดมาด้วย
อันนี้มะกอก
กินยอดค่ะ
มะกอกกินยอดนะ อันนี้กินกับลาบอร่อย
ใช่ต้นตะลิงปิงมาพี่ต้นเล็กๆก็มีต้นใหญ่ก็มี
ตะลิงปิง อุ้ยตะลิงปิง ตะลิงปิงนี่เวลาเวลาออกออกผลมานี่ดกมากเลยเนาะตะลิงปิงเนาะ
มีค่ะโทษนะ ใช่ใช่อร่อยกว่ามะมะยมนะพี่
อืม
อร่อยกว่า
มะละกอต้นใหญ่ๆขายไหมเนี่ย
อะไม่ขายต้นใหญ่ <laughs> อันนี้ต้นเตี้ยพี่
<laughs> ต้นใหญ่ อันนี้สายพันธุ์เตี้ย
อ่าอันนี้อันนี้หนูขายเอ่อหนูขายต้นเล็กแต่ว่าเวลาลูกค้าจะซื้อหนูให้มาดูในต้นเตี้ยจริงติดลูกแล้วค่ะ
ขาย เนี่ยเตี้ย
ติดลูกแล้ว <laughs> มีตัวอย่างเมื่อวานเขาก็มาเอา
อ๋อ นี่ไงมีตัวอย่างให้ชม คือ คือร้านนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้า ถ้าบอกว่าสายพันธุ์ต้นเตี้ยคือต้นเตี้ยจริงค่ะการันตีค่ะเนี่ยเห็นไหม
ต้นเตี้ยจริง เตี้ยจริง
ออกผลแล้วเนี่ย
ต้นยังไม่ถึงเอวเลยพี่ถ้าเทียบกับพื้นอะ
<chuckles> ค่ะอันนี้คือ
ไม่ถึงเอว อันนี้เออมะนาวเลมอนค่ะ
มะนาวเลมอนนะ
อันนี้ห้าสิบบาทพี่
ลูกใหญ่ๆใช่ไหมคะมะนาวเลมอน
ใช่ลูกใหญ่
อืมที่ตามร้านกาแฟเขาชอบทำอะเนาะพวกร้านขนมเค้กอะไรพวกนี้เขาจะใช้นะคะ
มะนาวเลมอน ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเอาไปตกแต่ง
ปั่น อ่า เป็ดปั่นน้ำผลไม้ต้นนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ต้นนี้คือ
เอ่ออันนี้มะนาวแป้นบ้านแพ้วพี่อันนี้ปลูกไว้เองค่ะ
อันนี้แป้นบ้านแพ้วอืม
แต่ถ้ามาก็กิ่งแปดสิบบาทเองค่ะเป็นกิ่งที่ไม่ใหญ่มากค่ะ
อ๋อ มี มีกิ่งชำขายด้วยนะคะ
อ๋ออยู่อยู่อยู่ฝั่งไหน อยู่ไหนวะฝั่งนู้น มีต้นเนี้ยค่ะไซส์นี้แหละแปดสิบพี่มะนาว นี่ไซส์นี้มะนาวมีกิ่งเดียว
อ๋อ นี่นะ
ใช่ไซส์เนี้ยประมาณเนี้ยค่ะแปดสิบ
นี่ นี่อีกไม่นานเราก็ เราก็ได้ทานผลเขาแล้วอะเนาะ
ใช่ต้องไปลงปลูกใหม่พี่เวลาปลูกไม่ต้องให้งามใบเหมือนที่ได้ปลูกอะพี่เด็ดใบให้มันเหลือน้อยที่สุดแล้วมันจะมีดอกพี่แล้วเกตสังเกตดูมีดอกติด <laughs> นั่นแหละแล้วก็งดน้ำเขา
อืมใช่ใช่ใช่เหมือน เหมือนกับทรมานเขาบางทีไม้ไม้บางชนิดอะต้องรอให้ใบ ใบดกๆนะคะ
ใช่
บางชนิดต้อง ต้องคอยริใบออกนะคะเพื่อ
ใช่
เพื่อเรียกให้เขาออกดอกออก
สายพันธุ์เนี้ยใบไม่สวยนะพี่แต่ว่าออกลูกดีค่ะ
ออกลูกดี
ใช่สายพันธุ์นี้มันจะหน้าฝนเขาจะเป็นหน้าฝนเขาจะเป็นแบบจุดๆอะพี่
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
คือติดดอกติดลูกปกติ อันเป็นสายพันธุ์ของเขาเอง
อืม ค่ะโอเคเดี๋ยวพาพี่เข้าไปดูด้านในค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะมาเลยค่ะ
ต้นหลิวเหรอคะ
หลิวค่ะหลิว
อ๋อ เพิ่งรู้จักชื่อเขาค่ะ
หลิวม่วงหลิวชมพ
หลิวม่วงเนี่ย
ู
อันนี้ อันนี้สีม่วงด้านนู้นสีชมพูนะคะเนี่ย
ค่ะ ชมพูมีสองสีค่ะ
ผู้ชมสวยมากเลยเนี่ย เอา เอาไปเลี้ยงไปปลูกลงดินก็ได้เป็นพุ่มสวยๆเนี่ย
ไม้พุ่มสูงประมาณหัวเข่าอะค่ะ
อืม เขาสวยนะ ไปแต่งสวนอะนะคะแต่งสวน
ใช่ค่ะตกแต่งลงกระถางใหญ่ก็ได้ค่ะถ่ายใหม่
นี่ดูสิกระถางหกนิ้ว ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
ถูกมาก ถูกมาก
ฝั่งในใน
ก็จะมีทับทิม
ทับทิมเซนเช่าโบเช่าไว้ไปงานศพอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะ
เอายอดไปงานกัน
อันนี้ อันนี้เขานิยมเอายอดไปงานใช่ไหมคะ
อันนี้ยอดไปงานพกยอดไปงานกันติดตัวไปไหนมาไหนได้พี่ป้องกันสิ่งชั่วร้ายกันเงี้ยค่ะ
อืม อ
เหน็บืใส่กระเป๋าตลอด
มป้องกันของเข้าตัวป้องกันสิ่งชั่วร้ายอันนี้
ใช่ นั่นแหละ
ข อ่า ถ้า ถ้าคนโบร่ำโบราณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนจีนจะนิยมนะคะ
ส่วนมากคนไทยก็เริ่มใช้เยอะแล้วพี่ไม่ใช่แค่แจ็คจีนนะคะใช้กันเยอะ
สสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเราจะ เราจะรู้จักแต่ต้นนี้เน้นต้นนี้แต่ตอนเนี้ยมีให้เลือกชื่ออะไรนะคะ
เน้น <laughs> แต่เน้นแค่ทับทิม เอ่อเซียนเช่าหรือโบเช่าค่ะแล้วแต่เรียกกันภาษาเขา
อืม เซียนเช่า โอเค ตามนั้นค่ะตามนั้น
<laughs> ภาษาเขา
ตามนั้น
นี่พี่ลืมดูเดฟตัวนี้
อันนี้คือเดฟนะคะ
ค่ะยาวๆเดฟด่าง
เดฟด่างยี่สิบห้าบาท
เดฟด่าง ค่ะ
แล้วก็เขาฤาษีแบบนี้ค่ะ ด้านบนเป็นสับปะรดสีค่ะ
ลูกตีนเป็ด
เนี่ยทำไว้ให้น่ารักเลยไปแขวนนะ
มาเป็นชุด
มาเป็นชุดเป็นเซตเลย ยี่สิบห้า บาทถูกมาก
ค่ะมาเป็นชุด
อุ๊ย มีชะอมด้วย
ฝั่งนี้จะเป็นกุหลาบ
กุหลาบนี่ไง
โกศล
กระถางละหนึ่งร้อย
ค่ะ
บาทค่ะ ออกดอกสวยๆสะพรั่งแบบนี้แล้วค่ะ ก็จะมีสีชมพู สีเหลือง สีโอรส สีแดงส้มค่ะ
ชมโกศล
เนี่ย หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโกศลนะ
อ่า ปลายโกศลค่ะ
โกศลนี่เป็นไม้อีกต้นหนึ่งนะที่พี่หลงใหลมากเลย
โกศลมีหลายสายพันธุ์มากเลยพี่ของเตยจะสลับลงกันมาไม่ค่อยซ้ำค่ะ
อืม บางทีก็จะเป็นใบใหญ่ใช่ไหมคะบาง
ใช่ถ้าใบใหญ่ก็ราคาอีกนิดนึงพี่ถ้า
อืม
โกศลใบใหญ่จะราคาร้อยกว่า
ค่ะ
แล้วพุ่มไม่ใหญ่ขนาดนี้นะพี่
ค่ะใช่ๆ
เล็กกว่านี้รุ่นแปดนิ้ว
มันอยู่ที่คนชอบอีกนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ แตกต่างนะคะผู้ชมค่ะ นี่ อันนี้ก็สายพันธุ์โกศลเช่นเดียวกันเนี่ย
สีขึ้น สีขึ้นเยอะ
สีสวยมากแปดสิบ บาท นี่ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วดูสิ
ค่ะ
ใบใหม่ออกมาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็พอเขาแก่ตัวเขาจะกลายร่างเปลี่ยนสีแบบนี้ค่ะ
ใช่เปลี่ยนสี
ก็ในต้นก็จะมีหลายสีให้เราชเชยชม
สามสีเลย
ชื่นชมนะอันนี้ล่ะคะ
<laughs> สามสีเลย อันนี้อันนี้อโศกอินเดียค่ะเป็นไม้พุ่มสูงๆพี่
อโศกอินเดีย
ป้องกัน ป้องกันได้มันเป็นไม้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายเหมือนกันตัวเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ปลูกเป็นแนวกันลมกันแสงกันได้
อืม อันนี้พี่นิยมเห็นเขาปลูกเป็น
รอบ
เป็นรั้วเนาะเป็นรั้วสูงแบบล้อมรั้วได้เลยนะคะ
สูงๆอะพี่ใช่สูงสูง ใช่ค่ะ
อันนี้ผักขะแยง
ผักขะแยงค่ะ
ผักขะแยง ผักแพรวค่ะราคา
<laughs> มาพร้อมยี่สิบเหมือนกันพี่
ยี่สิบ บาทแล้วชะอมนี่ล่ะ
ค่ะยี่สิบบาท ชะอมนี่หนูขายปีกกิ่งละสิบบาทค่ะกิ่งตอนพี่
ขายปลีก อ๋อ กิ่งตอนนะคะผู้ชมค่ะเห็นไหมคะเนี่ยหรือว่าจะยกมัดไปก็ได้นะ
ค่ะไปขายปีกให้ลูกค้าเลือกกัน ค่ะ
ยกมัดไปก็ ก็คือกิ่งละ สิบ บาท
กิ่งละสิบบาทค่ะ
กิ่งละสิบ บาทเห็นไหม
กิ่ง คือมัดหนึ่งเนี่ยประมาณห้าสิบกิ่งพี่ค่ะมัดละห้าร้อยค่ะ
อืมห้าสิบกิ่งก็มัดละ ห้าร้อย
ใช่สั่งกันได้ค่ะ
มัดละห้าร้อย สามารถสั่งได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สามารถเด็ด เด็ดยอดทานได้แล้วอะ
นี่ซื้อไปก็ตัดได้เลย
<chuckles> ทอด ทอดชะอมได้แล้วค่ะเนี่ย กิ่งละ สิบ บาทนะอืม
สิบบาทรากเยอะค่ะเป็นกิ่งตอน
อันนี้ก็คือมะละกอภาษาพันธุ์เตี้ยนะ
อันนี้มะละกอพันเตี้ยนู้นเลยค่ะ
แล้วก็จะมีมะยมนะคะ
ใช่แล้วมะยมนี่ก็พุ่มยี่สิบเหมือนกัน
อือ
ค่ะ
อืม อันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านต้นไม้ข้างบ้านนะคะ อยู่ หมู่บ้านกาญจนาการ์เด้นค่ะตำบลสามควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมานะ บ้านแลนจะอยู่อยู่ข้างตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็จะหากินใกล้บ้านหน่อยค่ะ ก็สามารถแวะมาชมได้
ติดกันติดกัน
เตยเตยฝากเบอร์ให้พี่หน่อย
ค่ะเบอร์ของเตยนะคะ
เบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ค่ะ สามสามห้าเก้า
สามสามห้าเก้า
แปดแปดศูนย์จ้ะ
แปดแปดศูนย์ นะคะ
จ้ะ
ถ้าท่านใดสนใจค่ะ จังหวัดนครปฐมนะ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะ
ค่ะโทรแจ้งได้
น้องจะออกอาขายไม้ตามตลาดนัดหลาย ๆ ที่ค่ะ ก็สามารถสอบถามได้ว่าวันนี้ไปที่ไหน
อืมค่ะ
วันนี้ไปที่ไหน สะดวกมาที่บ้านก็มากันนะคะ
ได้เลย
แล้วก็ถ้าเจอรถอยู่ก็ทักทายแลนด์ด้วยนะคะ ถ้ามาที่บ้าน วันนี้พี่ขอบคุณเตยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งสวนหนึ่งร้านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ